สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ และยังอยู่ใน KAZZTalk อีกเช่นเคย ครั้งนี้ก็จะเป็นน้อง Bright Vachirawit นั่นเองกับจะเป็นอย่างไรเมื่อไบร์ทโดนทีมงานแกง
อืม
สุดหล่ออีกหนึ่งคนขอ่งเรา
ใช อีกหนึ่งคนใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเป็นยังไงจะโดนแกงแล้วน่าเอ็นดูแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
อืม ตักสำลี
ครับสู้ๆครับ
ต่ออะไร
ตักสำลี
รักนะครับ สวัสดีครับไบร์ทครับวชิรวิช ชีวอารีครับ ครับ 10 ปีข้างหน้าในวงการบันเทิงของไบร์ทนะครับก็น่าจะยังแสดงอยู่เลยครับน่าจะยังคงเล่นละครเล่นซีรีส์อยู่แล้วก็อยากจะ
อืม
ถ้าเป็นไปได้10 ปีข้างหน้าก็ยังอยากทำเพลงอยู่ยังอยากเป็น
ทำเพลง
อื
นักร้องอยู่ด้วยครับ
ม
อืม
แล้วก็ที่เปลี่ยนไปก็น่าจะเป็น ความหล่อที่มากขึ้น
<laughs>
ครับขอบคุณทุกการ support เลยครับทั้งไม่ว่าจะทางไหนก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นแบบอุดหนุนสินค้าที่
อืม
ผมเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าจะเป็นอุดหนุนผลงานคอยติดตามผลงานของผมหรือแบบปั่นแท็กมาให้
หล่อเนอะ
อืมหล่อมาก
ทุกวิธีเลยที่ support ผมเลยขอบคุณมากๆครับปีหน้าผมก็จะตั้งใจทำงาน
ตาแบบ
ทรงมันได้อะตาจมูกปาก
ให้เต็มที่เหมือนปีนี้ครับจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ
แบบ
ค่ะน้องไบร์ทถ้าได้วันหยุดหนึ่งวันจะทำอะไรคะห้ามตอบคำถาม
แต่ว่าน้องไม่ได้ผอมแต่หุ่นน้องลีนไง
อืม
เล่นกับแมวครับฟังเพลง ดูหนังครับ
อันนี้แน่นอนเพราะว่าน้องชื่ออะไรนะคะ
อเม
อามิโอเค
อามิ
อามิ
เล่นกับน้องทุกวันเนาะ
ครับก็เล่นทุกวันอยู่แล้วครับ
เพลงที่ชอบฟังช่วงนี้ค่ะ
Can We Kiss Forever
เอล Can We Get Forever อืม
I Still Thinking of You ครับแล้วก็ Get You the Moon
โอ้ย
มันเป็นเพลงที่ผมฟังแบบว่าฟังประจำอยู่แล้วครับฟังแทบทุกวันอยู่แล้วคือเป็นคนแบบตื่นมาแล้วต้องเปิดทีวีเปิดเพลงก่อนใส่คอนแทคเลยอะไรเงี้ย
เพลงแบบ อืม
เป็นสามเพลงที่มันจะขึ้นอยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว
กีฬาที่อยากเล่นนอกจากฟุตบอลค่ะ
มวยครับ
น้อง
wakeboard ครับ บาสครับก็จริงๆนอกจากบอลผมชอบมวยที่สุดครับจริงๆผมต่อยมวยเล่นกีฬาเล่นมวยอยู่แล้วแต่ว่า
น้องก็เล่นอยู่แล้วนี่ อื ม
wake เนี่ยเพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่นานแต่ว่าคือได้เล่นตอนที่เริ่มถ่ายรายการอะไรครับแต่ว่านี่ไม่ค่อยมีเวลาไปเล่นก็อยากไปซ้ำส่วนบาสนี่เล่นอยากเล่นแต่เด็กแล้วแต่เล่นไม่เก่ง
อืม
ถ้าหลังจากพ้นโควิดอยากไปเที่ยวที่ไหนคะ
ญี่ปุ่นครับ อเมริกาครับแล้วก็อังกฤษครับเพิ่งไปญี่ปุ่นมาครับเคยไปญี่ปุ่นมาครั้งแรกปีที่แล้วแล้วแบบชอบมากอะไรเงี้ยแล้วครั้งที่แล้วที่ไปอ่ะเป็นไซนัสอักเสบคือไม่ได้กินอะไรเลยเที่ยว10 วันกินนะแบบกินของอร่อยทุกร้านเลยแต่ไม่อร่อยเลยสักร้านก็เลยแบบอยากไปแก้ตัวอยากแบบเหมือนยังไม่ถึงญี่ปุ่นอ่ะ
อืม โอ้เอ็นดู
<laughs> อยากไปญี่ปุ่นอีกรอบหนึ่งอเมริกาอยากไปจริงๆอยากไปเยี่ยมญาติครับอยากไปเยี่ยมญาติที่นู่นจริงๆมีบ้านอยู่DC
เออ
ครับแต่ว่าไม่เคยไปเหมือนกันก็เดี๋ยวถ้าหมดโควิดมีโอกาสก็จะไปหาญาติครับ
อืม
อยากบอกอะไรแฟนคลับคะ
อืม เดี๋ยวมา
สู้ๆครับ <laughs> บอกแล้ว สามอย่างเหรออ๋อนั่นคือคำถามเหรอ
เอ้า
ครับสู้ๆครับรักนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
โอเคค่ะน้องไบร์ทวันนี้นะคะพี่ๆทีมงานนะคะก็จะมีเกมมาให้น้องไบร์ทเล่นนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่า
อืม
ได้ครับ
น้องไบร์ทจะเล่นเกมอะไรนะคะ
เกมเบาหวิวกติกาการเล่นเกมก็คือปิดตาเอาตักสำลีที่วางอยู่บนโต๊ะเนี่ยโดยใช้อุปกรณ์ที่ผมจะจับฉลากนะครับแล้วก็ ตักขึ้นมาได้ก็ใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้ให้ต้องตักให้ได้20 ชิ้นภายใน30 วิ ผมก็จะไม่โดนลงโทษ
โห
โอเค
แล้วนี่ค่ะ
อืม
อุปกรณ์ที่น้องไบร์ท
ครับ
จะต้องจับ เลือกดีๆนะคะ
โอ้
ทัพพีครับ
เออ
เออโชคดี
เริ่มค่ะ
หนูอย่าคูไปลูกตักดี
เออ เขาปิดตาหรือเปล่าเออเขาปิดตา
ๆเอ้ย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 กระเด็นหมดลูก มีที่ไหนนะตักได้อะไร
เอ อ
คือแบบ
โอ้ยได้เยอะอยู่เออ
โอ้ เข้าบ้างวะน่ะ
โอ้ย
ไปทำไปได้ทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5 422 ลูก
<laughs>
ไม่ถึง 1 2 3
หกเอ้ย เฮ้ยได้อยู่20ใช่ไหม
เออ20
เฮ้ย
24 29 ลูกครับ
ถือว่าน้องไบร์ทผ่านแต่ทีเนี้ยเนี่ย
แต่
ครับ
พี่ๆทีมงานอ่ะเตรียมบทลงโทษมาแล้วอะเนาะ
เดี๋ยวจะชนะทำไม
ค่ะแล้วก็บทลงโทษที่ทีมงานเตรียมมาให้นะคะก็จะให้น้องไบร์ทนะคะทำท่าตาม
ท่าคูมากลูกเอ้ย
หล่อเนาะ
ลูกที่พี่ๆทีมงานหามาให้นะคะจำนวน2ลูกด้วยกันโอเคหน้าแรกพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ เหมือนไหม
น่ารัก
โอเคหน้าต่อไปเลยครับ
เหมือนไหม
เออ
โอ
เอ้
ยน่ารัก
เหมือนไหม
อ น้องไบร์ทนี่แบบหน้าปาก
ครับผมฝากด้วยนะครับ F4 Thailand นะครับน่าจะได้
นี่ชัดดีเนอะ
ใช
ดูประมาณช่วงก่ลางปีนี้ตอนนี้ก็กำลังตั้งใจ
ปากเขาก็ดูแบบ
ถ่ายกันอย่างเต็มที่เลยครับแล้วก็ปีนี้นะครับ
ปากอิ่มเนาะปากแบบมี
ปากเต็ม
ผมก็น่าจะมี
เอกลักษณ์ของเขาอ่ะ
เต็มหรือว่าหน้าด้วยความที่หน้าเขาเล็ก
เพลงออกมาอีกหลายๆเพลงเลยครับว่าจะ ตั้งใจทำงานเพลงให้มากขึ้นยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมในปีนี้ด้วยนะครับและขอบคุณทุกการสนับสนุนในปีที่ผ่านมาด้วยนะครับหวังว่าปีนี้เรายังจะได้เจอกันอีกบ่อยๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับเจอกันครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
บายบาย
อืมไป
โอ้ยน่ารัก
หน้าน้องใบเล็กนิดเดียวเองอะแล้วปาก
อืม
ตากับปากก็แบบชัด คิ้ว
คือหล่อแหละ
คือเราเออคือเรา
คือหล่อแหละแล้วเขาหล่อแบบดูส่วนไหนก็ดีไปหมดอะไรอย่างเงี้ยืแม้แต่ท่าตัดสำลียังดูแบบเป็นคนคูลอะคนคูล
อ ม คือคุณครู แต่เข้าบ้างไม่เข้าบ้างไม่รู้แต่ก็
ใช
สรุปคือยังไงก็เล่นอะไรชนะไปแพ้อะไรก็โดนอยู่ดี
่ ถูกแล้วหน้าที่เขาทำออกมาคือมันน่ารักอ่ะ
เอ็นดู <laughs> เอ็นดูเอ็นดูคนเอ็นดูน้องๆอ่ะโดนทีมงานแกงทุกคนสรุป
ใช่ใช่
โอเคก็เป็นอีกหนึ่งคลิปน่ารักน่ารักของน้องไบร์ทนะคะไว้เดี๋ยวไปหาแบบ KAZZTalk Series ของน้องๆคนอื่นๆมาดูกันต่อนะคะเดี๋ยวครั้งนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย
อื ม บ๊ายบายค่ะ